สวัสดีครับพบกับผมในรายการ สตรีเดย์เกมเมอร์นะฮะ เนื่องจากคลิปก่อนเฟล หลายรอบมากนะฮะ ผมก็จะมาเล่นใหม่อีกครั้งกันนะ ไปกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ เนื่องจาก คลิปเก่า มันเฟล เยอะมาก เฟลหลายรอบมากนะฮะ ผมก็เลยจะมาอัดใหม่อ้าวเป็นไรวะเนี่ย
Beyond the jagged edges of war, there were still Russians who rejected Makarov's lunacy. Men willing to stand against the tide.
นานไง งั้นผมขอตัดคลิปไปนิดนึงนะ โอ้ ผมลืมตัดคลิปโทษที เดี๋ยวผมตัดคลิปไปนิดนึงนะ กลับมากับครั้งกับผมในรายการสตรีเดย์เกมเมอร์นะฮะ ก็กลับมาเลยนะฮะกับเกม MW3 นะฮะผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะฮะ อ้าว ก็เกมอาจจะเสียงดังไปนิดนึง ปรับเสียงก่อนดีกว่า โอเค ก็เช่นเคยนะฮะ ส่วนใครอยากได้เกมนี้ก็ติดต่อมาได้นะ
We need to buy the doctor some time. Keep your eyes on the courtyard. They breached the courtyard. Take them down. We need to hold them off until we can move Soap.
คลิปก่อนเนื่องจากมันเฟลมาก ผมก็เลย จะ แก้ไขให้มันไม่เฟลนะฮะ โอ้ เมื่อกี้ทำไมเครื่องระเบิดไม่ได้วะ โอ้ย เอาไปคืนเลย ถ้า จะ โยนระเบิดกลับไปนะฮะ ให้วิ่งไปจุด ที่ระเบิดอยู่นะฮะ แล้วก็กดตัว G แล้วก็เลือกจุดที่จะขว้างกลับนะฮะ แล้วมันก็จะขว้างกลับเลยทันทีนะฮะ ส่วนคุณจะนั่งคุณก็กดตัว C นะฮะ <coughs> เนื่องจากผมไม่สบายนะฮะ เนื่องจากรอบนี้ผมไม่กากแล้วนะ ผมก็เลยจะไม่เฟลนะฮะ ไม่เฟลนะฮะ เอาไม่เห็นโอ้โอ้โอ้เฟล เชี่ย ห้องตาย ก็ จะหยุดเฟลแล้วแหละฮะขออภัยจริงๆรอบนี้ ก็ต้องขออภัยจริงๆมันก็ต้องมีเฟลกันบ้างฮะก็ไม่ใช่จะเก่งกันสักทุกอย่าง โอ้ยโอ้ย เนื่องจากผมกำลังโหลด Far Cry 3นะฮะ ก็ เห็น ก็ Far Cry 3มันก็น่าสนุกดีแล้วก็เคยเห็นพี่เอกเขารีวิวกัน ก็เลยจะอยากลองรีวิว Far Cry 3บ้าง ก็ที่จริงผมก็เคยเล่น Far Cry 3แล้วแหละ แต่ว่า ยังไงล่ะก็เคยเล่นจบแล้วนี่เนาะ ก็รู้เนื้อเรื่องมันมาคร่าวๆนะฮะ ติดนมช็อกโกแลตพี่เอกติดนมช็อกโกแลต แต่นมช็อกโกแลตของเราก็ต้องตายไป โอ้ยพวกนี้มันเยอะมันขี้โกงครับ ปิดร้านอีก อ๋อตอนนี้เนื่องจากผมจำได้นะฮะว่ามันจะให้เราบังคับไอ อะไรวะ ไอรถ อะไรนั่นแหละครับ รถถัง ใช้เราบังคับแล้วก็จะให้เราวิ่งไปขึ้นคอปเตอร์หรือเปล่า แล้วเราก็ได้ตกลงไป โดดลงไปถูกน้ำนะฮะ เราก็เลย ไปกับเพื่อนไม่ได้นี่ฮะรถถัง คันเล็กนะฮะทุกคนจะอาจสงสัยว่า จะขับยังไงวะกูงงนะเนี่ย ก็เนี่ยฮะมันจะให้วิ่งมาจุดนี้แล้วก็กดตัว F ฮะ นะครับเนี่ยมันจะให้เราบังคับเลย เนี่ยมันกำลังเซตอยู่ครับเซตอัพโหลดนี่แหละครับ เนี่ยคือตัวเรานะฮะ ไอ้สัตว์นี่ มันให้เราปกป้องพวกมันนะ เราก็ต้องปกป้องอย่าง สุดชีวิต นะฮะ ได้ข่าวว่าพวกมึงเก๋า เก๋าเหรอ เดี๋ยวข่าวว่าพวกมึงเก๋าเนี่ย เก๋าสักเท่าไหร่ โอ้ยเฮ้ย เยอะแยะมึง เราต้องทำลายคอปเตอร์ก่อนนะฮะไม่งั้น เราอาจจะ fail ได้นะฮะ โอ้เยอะ เมื่อไหร่พวกมันจะวิ่งมาถึงเนี่ย อ้าวโทษทีโทษที เอ้ย อย่าว่ามัน fail นะฮะไม่ใช่ fail ฮะ นี่คือภารกิจของเราฮะ ที่จริงผมเล่นแรกๆผมก็นึกว่า fail อะแหละ แต่มาดูดีๆมันก็ไม่ใช่ fail แล้วก็คอยดูนะฮะนี่ว่าเราวิ่งมาถึงตรงนี้ นี่คือ cutscene ของมันนะฮะ อย่าไปคิดมากฮะ เฮ้ยเฮีย fail บางคนเฮ้ยเฮีย fail ไอสัตว์ เอ้ยไม่ใช่นะฮะ มันเป็น cutscene ที่เราเล่นนะ ให้เราดูไม่ใช่เราเล่นเนอะ บางคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเฮียคอปเตอร์นั้นมันจะยิงเราเปล่า ที่จริงไม่ใช่นะฮะเพื่อนเราฮะ คอปเตอร์เพื่อนเรานะฮะ แต่ว่ามันก็ไปก่อนนะฮะ มันทิ้งเพื่อนกันได้ลงคอนะฮะ <laughs> ล้อเล่นนะฮะไม่ได้ทิ้งครับมันแต่ว่ารับเราอยู่ครับ เนื่องจากผมเคยเล่นแล้วผมก็เลยรู้คร่าว
They say truth
ๆก็เล่นไปได้ไม่ไกลหรอก
casualty of war.
อันนะ
But who defines what's true?
ดอลลาร์ อ๋อมันพนันเราหรือเปล่า ดูเพลินนิดนึง ผมลืมบอกนะฮะเวลาเราจะข้ามคัตซีนที่มันให้ดูน่ะ เราต้องกดคลิกนะฮะแต่ว่าต้องให้มันโหลดเสร็จก่อนนะฮะ นี่เราเป็นสายสืบนะฮะ เราต้องให้หัวหน้าเราเดินเข้าไปก่อนเราค่อย เดินตามนะฮะ เราต้องปกป้องประธานาธิบดีนะฮะ
Mr. President. Vasily. Hello, Mr. President.
เนื่องจากผมพูดมากไม่ได้นะฮะผม เจ็บเหงือกนะฮะ กัดเหงือกตัวเองกับพุงแก้มตัวเอง เจ็บมาก
We have only two choices. Peace or war. Life or death. For the sake of our children, we must seek peace with the West.
แล้วก็จะมีอะไรโผล่ออกมาก็เป็นได้ อาจจะมีพลังในเครื่องบินนี้ก็ได้ นะฮะ
At least
เพกเอ้ยนิวจิตสัมผัส ช่วยด้วย คนละเรื่องแหละ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ดูปืนแม่ง เอ้ยยิงกินลงเก๋าเหรอ มึงมาแต่ไหนใหญ่มาแต่ไหนวะ โอ้ โอ้ ยิงไม่โดนสับ โอ้ยิงไม่โดนมันตายแล้ว น่าจะตายแล้วนะอุ๊ย เก็บลูกกระสุนอย่างเดียว ได้ลูกกระสุน เนี่ย มาแรกๆต้องเก็บลูกปืนมันก่อนนะฮะ ไม่ล้มด้วยเว้ย โอ้ เนื่องจากผมเล่นกากอ้าวเมาส์ค้างเมื่อกี้ ต้องขออภัยจริงๆ กระสุนเหลือเท่าไหร่บอกที ว่าเหลือเต็มวะทำไมมันไม่บอก มึงทำไมไม่บอกกูไอ้เหี้ยสโต๊กดาวอ้าวสโต๊กดาวไม่ได้ อ้าวอ๋อเนื่องจากมันตายแล้ว อ๋อน่าจะเป็นลูกสาวเขานะฮะ เนื่องจากเราจะเอาปืนสั้นยิงก็ได้นะฮะแต่ผมอยากใช้ปืนกลมากกว่า อุ้ย อ๋อเครื่องบินแยกกันแล้ว โอ้โหเละเครื่องบินตกนะฮะ เนื่องจากเครื่องบินตก เราก็เลยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต บ้าแล้วไม่ใช่ เรายังปกติดีนะฮะ แต่ว่าอาจจะเป็นวิงเวียนศีรษะคล้ายจะอ้วกเอ้ยคล้ายจะเป็นลมนะ นี่เพื่อนเรานะ นี่ก็เพื่อนเรานี่เรากำลังเจ็บอยู่ กระโดดก็ไม่ได้ เพราะมีพลังงานดึงขาเราไว้ เราเดินช้า ไม่ใช่ละคนละเรื่องละ เป็นเราเราตายตั้งนานแล้วนะฮะไม่โชคดีขนาดนี้หรอก เฮ้ยปืน ซึ่งเหลือ300ท่านประธานาธิบดีเป็นอะไรเปล่าวะ โอ้ยเท่อะ ลูกกระสุนเท่าไหร่วะโอ้โหน้อยจุงเบยช่างเหอะ แต่มันเท่อะ โอ้ย อะไรฟะเนี่ย คอปเตอร์ no คอปเตอร์ทางเราเปล่า อ๋อคอปเตอร์ทางเรา นี่ก็เป็นทีมของเรานะฮะ เนื่องจากตรงนี้ผมเล่นมาหลายรอบแล้วเฟลเยอะมาก ระเบิดโอ้ระเบิดไม่ได้ เรื่องยุ่งเรื่องยุ่ง เมื่อกี้เห็นตัวอะไรแวบๆเดินไปนี่ โอ้ ลูกกระสุนได้เพิ่มแล้วฮะโอ๊ยโอ๊ย เรียบร้อย เก็บลูกกระสุนลูกกระสุน เฮ้ยมันจัดปืนนี้ลูกกระสุนจะหมด นี่ลูกกระสุนเยอะกว่าอีก โอ้เยอะเยอะ แม่งเอ้ย เอาบานาน่าไปกิน เนื่องจากผมเคยเล่นมาแล้วผมก็เลยไม่เฟลนะฮะ มันทำไมไม่บ่งบอกลูกกระสุน นี่นะฮะเราถูกหักหลังนะฮะ คอยดูครับ โป่ง นายช็อต โอ้ย เราถูกหักหลังนะฮะ เนื่องจากเรายังไม่ตายนะฮะ
You know who I am?
เดี๋ยวคุณก็เห็นเองครับ
What I want. You're insane. Russia will take all of Europe, even if it must stand upon a pile of
นี่ครับนี่คือเบื้องหลังของพวกมันนะฮะ
Launch codes, Mr.
เราถูกหักหลัง มานะฮะ
Every man has his weakness.
ก็อัดได้21นาทีแล้ว ภารกิจแรก เอ้ย ภารกิจที่3เราก็เสร็จบริบูรณ์นะฮะ เอ้ยไม่ใช่สิ ภารกิจที่3ถูกแล้ว เราก็จะจากกันไปเพียง เท่านี้นะฮะ สี่เกมเสร็จจะได้ปวดเยี่ยว โผงตาย โอ้โห นี่อย่าดูกันเลย เดี๋ยวพวกคุณจะรู้เอา อ๋อใช่ละใช่ละ นี่ ซีเกนทะเล เจอปืนนะฮะ อ้าว เจอปืน